สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาสอนวิธีการลงข้อมูลนะคะโดยใช้สาย Data Link นะคะโหลดข้อมูลจากตัวกล้องนะคะลงสู่คอมพิวเตอร์ค่ะ ตัวที่นำมาสาธิตเนี่ยจะเป็นกล้อง TOTAL Precision จี ที สองศูนย์ห้า นะคะ โดยอันดับแรกเนี่ยเราต้องใส่แผ่น โปรแกรมนะคะที่เขาให้มากับตัวกล้องก่อนนะคะอันนี้เดี๋ยวจะให้ดูเอ่อ driver ของสาย Data Link ของตัวนี้กันก่อนนะคะ จะเป็น พี แอล สองสามศูนย์สาม นะคะ เราก็ทำการลง driver ตัวนี้ก่อนนะคะลง driver สายก่อนถ้าเกิดมันขึ้นหน้าจอแบบนี้ขึ้นมานะคะ แสดงว่าเราได้ทำการลงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะหรือถ้าใครยัง ยังไม่ไม่ได้ลงนะคะให้กด next นะคะแล้วทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เราทำการลงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราลง driver ของสายเรียบร้อยแล้วให้เราไป เช็คพอร์ตคอมของเราก่อนนะคะโดยไปที่คอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ไปที่ Manage แล้วก็เราจะไปเช็คตรง Driver Manager นะคะคลิกเข้าไปได้เลยนะคะจากนั้นไปตรงพอร์ตค่ะ Com and แอล พี ที นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ เราก็ไปเช็คตรง COM port ของเรานะคะตรงนี้จะเป็น คอม ห้า นะคะให้เราทำการดับเบิลคลิกเข้าไป จากนั้นก็ไปที่ Port Setting นะคะ ให้เราจำนะคะข้อมูลต่างๆเหล่านี้ไว้นะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปเช็ค ตอนที่เราจะดาวน์โหลดนะคะ เมื่อเราดูเรียบร้อยแล้วก็ไปที่ Advanced นะคะเพื่อไปเช็คว่า เป็น คอม ห้า หรือยังนะคะโอเคจากนั้นก็ ไปที่ตัวโปรแกรมกันเลยนะคะ ตัวโปรแกรมของ Precision จี ที สองศูนย์ห้า นะคะ จะเป็น ที เอส Link นะคะก็กดเข้าไปได้เลย หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ค่ะจากนั้นให้เราไปตรง Communication นะคะเพื่อทำการดาวน์โหลด ค่ะไปตรงดาวน์โหลดนะคะ จากนั้นค่ะตรงนี้เรามาเช็คให้มันเป็นคอมห้าตรงกับที่เราดู ในช่วงแรกที่เราทำการเช็คนะคะ เก้าพันหกร้อย โอเคจากนั้นเราไปตรง หน้าจอของกล้องกันเลยนะคะ
ตัวกล้องของเรานะคะ เราจะไปตรง อี เอส ซี นะคะ จากนั้นไปตรง เมม ค่ะ ค่ะ แล้วก็ไปตรง Job นะคะ Enter เข้าไปได้เลยนะคะ เราก็ทำการเลือกไฟล์งานนะคะ ว่าเราต้องการจะโหลดไฟล์งานไหนนะคะ ไปตรง เข้าไปตรงลงตรงคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ อันนี้เราเลือกเป็น อาร์ เอส สอง นะคะ จากนั้นเรากด Enter นะคะ เรากดมาตรง Com Output นะคะ ก็ Enter Call Data นะคะ แล้วก็ Enter จากนั้นเรามาดูในคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ
ให้เราทำการกดโอเคนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ข้อมูลจะโหลดเข้ามายังโปรแกรมนะคะ จากนั้นเมื่อเราต้องการจะเซฟนะคะ ให้เราไปยังไฟล์นะคะ แล้วก็ไปที่ Export นะคะ ตรงนี้เราจะเซฟเป็นนามสกุลใดก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะนำไปใช้ในงานไหนนะคะอันนี้ขอเซฟไปตรง Desktop นะคะ อันนี้ก็ตั้งชื่อไฟล์งานของเรานะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะเซฟเป็น text ก่อนนะคะ แล้วก็กดเซฟปกติค่ะ ค่ะ ถ้าจะเอาข้อมูลไปใช้ใน AutoCAD นะคะ ก็สามารถเซฟเป็น AutoCAD นะคะ นามสกุลนี้นะคะแล้วก็กดเซฟได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้อมูลที่เราเซฟนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็น text นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการนะคะ ดาวน์โหลดข้อมูลนะคะ จากตัวกล้อง Precision จี ที สองศูนย์ห้า ลงมาไว้ในคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอนะคะ